เพื่อนๆวันนี้ยายจะพามาผัดขิงนะ <coughs> ผัดขิงก็มีอกไก่ มีขิง มีเห็ดหูหนู หอมใหญ่ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง มาดูวิธีการปรุงของยายกัน ใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำมันนะ เปิดไฟ แล้วยายจะเอาหอมลงไปเจียวก่อน เจียวให้หอมกรอบ เอ้ย ยายจะเอาขิงลงไปเจียวก่อน พูดผิด ขิงลงไปเจียวก่อน เจียวขิงให้หอมหอมกรอบกรอบ เจียวให้ให้กรอบเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องกรอบมาก เอาแค่เหลืองๆ หอมหอม ผัดอย่างนี้ก็ผัดได้ มันก็อร่อยไปอีกแบบนึง แต่ยายอยากกินแบบที่มัน มัน เจียวเอากลิ่นหอมออกมาเยอะๆ หอมมากๆ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นช่องเล็กๆของยาย กรุณา เอ่ย ขอความเมตตา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนแก่ๆ ได้มี ได้มีกิจ อะไรนะ กิจวัตรทำ ยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ หอมหอมเนี่ย อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นจังเลย หอมมาก หอมหอม ผัดขิงกิน ปรับ ปรับสมดุลในร่างกาย อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น ขิงมาจากขิง อ๋อ ขิงไอ้นี่ ยายก็ว่าอะไร ขิง เอาออกก่อน อ๋อ ผมหายไปแล้ว พอพอมันเอ กรอบแล้วก็ยุบเหลือนิดเดียวเห็นไหมเพื่อนๆอ่ะตอนนี้ยายก็จะเอาไก่ลงแล้วนะ ตอนนี้ไก่ลง ไก่ลงแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำไปเยอะๆกว่าไก่จะสุกน้ำก็แห้ง ใช้เนื้อหมูก็ได้นะถ้าใครไม่ชอบไก่ ยายก็จะใส่หอมใหญ่นะ ใส่เห็ดหูหนู หอมเลยเพื่อนๆพอใส่หอมใหญ่ลงไปหอมมากมาย ยายก็จะใส่เกลือนิดนึง น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ผงวิเศษ น้ำตาลนิดหน่อย ลืมใส่น้ำตาล น้ำตาลให้มันกลมกล่อมนะเพื่อนๆใส่ให้มันกลมกล่อม คือน้ำตาลเนี่ยเราใส่ที่ที่ยายทำกับข้าวแล้วยายต้องใส่น้ำตาลนิดหน่อยทุกครั้ง เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเหมือนกับแทนพวกซอสหอยพวกอะไรพวกเนี้ย มันจะมีหวานหวาน เราไม่เราไม่ต้องไปปรุงซับซ้อนนะเพื่อนๆ ทุกอย่างในผง ใน ไอ้ที่ปรุงรสน่ะ มันจะมีผงวิเศษหมดแหละ เพราะฉะนั้นเราปรุงใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น เราก็เหมือนปรุงซับซ้อนอ่ะ ยายก็นะโบราณโบราณมามีน้ำปลา มีเกลือมีน้ำตาล แค่นี้แล้วก็ ตอนหลังก็เพิ่มซอสปรุงรสมา ไม่ต้องซับซ้อน แต่ก็อร่อย อร่อยละ อร่อยเลยแหละ ถ้าเป็นตานะ ตาก็จะใส่อะไรอีกไหมใส่เกลืออีก เพราะตากินเค็มกินเค็มมาก อร่อยแล้วเนี่ย ได้ความหวานจากเนื้อไก่ จากน้ำตาล จากหอมใหญ่ อร่อย หอมใหญ่เนี่ยจะหวานนะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่พริกแดงลงไป ใส่พริกแดงให้มันมีสีสันน่ากิน เป็นไงคะหน้าตาผัดผัดขิงของยาย น่ากินไหมเพื่อนๆ น่ากินนะ โอเค สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ